พ่อที่จนของผมชอบบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่พ่อที่รวยของผมกลับบอกว่าการเป็นคนไม่มีความรู้ทางการเงินคือความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่กว่า ขอบคุณครับ
ครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะผมตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับช่อง Money Aon นะผม ก็สำหรับใครเป็นผู้เสียหายจากแอปเลี้ยงวัวนะผมก็ถ้า ท่านได้ดูขั้นตอนนะผมที่ว่าผมลงไปช่วงนี้ก็ขออนุญาตตามเรื่องแอปเลี้ยงวัวก่อนละกัน การแจ้งความคดีฉ้อโกงนะผมก็ถ้าใครทำตามหมดทุกอย่างแล้วนะผมก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกกระบวนการเรา แต่ถ้าเราอยากได้เงินคืนจริงๆเราอยากให้แบบตำรวจมีการดำเนินการมากกว่านี้นอกจากอายัดบัญชีธนาคารนะผมก็ ช่วยเข้ามาตามที่ Facebook ผมหน่อยนะผมกันพงษ์เดชขุนทศนะผมเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมมีกลุ่มนะผมรวบรวมผู้เสียหายอยู่นะผม ตอนนี้ก็ได้ ห้าหก คนแล้วผมก็คือสำหรับคนที่แจ้งความจริงๆนะครับผมใครที่ยังไม่แจ้งความไม่ต้องขอผมเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะผมเพราะผมจะ รวบรวมผู้เสียหายเนี่ยไปดำเนินการร้องเรียนกับ ดี เอส ไอ นะผม ก็มีหัวหัวมีพี่ผู้หญิงเขาเข้าไปติดต่อแล้วผมจริงๆแล้วนะผมที่ผมได้ยินข่าวมานะผมว่า ถ้าเรามีผู้เสียหายตั้งแต่สิบคนขึ้นไปผมไปร้องเรียนมันจะทำให้การดำเนินงานของคดีมันจะคืบหน้าและเร็วขึ้นนะผมแต่พี่ผู้หญิงเขาบอกว่า ต้องห้าสิบคนขึ้นไปครับผม เนี่ยครับผมตามที่ผมได้คุยกันนะผม อย่างน้อยอย่างต่ำห้าสิบคนผมแล้วก็เป็นคนที่ให้พร้อมปากคำจริงๆนะครับผม ก็หลังจากที่เรา เข้าไปใน ตามที่ผมบอกแล้วไปทำการแจ้งความอายัดบัญชีธนาคารอะไรเรียบร้อยแล้วนะผมก็ เดี๋ยวเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เข้าไปกรอกนะครับ ก็ ก็ตามนี้เดี๋ยวกรอกตามผมเลยก็ได้สำหรับใครที่ไปแจ้งความแล้วมาดูคลิปผมนะผมก็ตามนี้เลย หนึ่งพฤติการของผู้กระทำผิดนะผมก็ ก็คือติ๊กข้อหนึ่งกับข้อสองนะผมจากการกระทำผิดผมที่ผมดูนะผม ก็หลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตจนได้ถึงไปถึงทรัพย์สินหลอกลวงจำหน่ายสินค้าก็คือขายวัวให้เรานะผมแล้วก็มีเงินปันผลนะครับ สถานภาพผู้แจ้งนะผมก็ผมเป็น ผู้เสียหายนะผม ก็จะมีพลเมืองดีแจ้งสำหรับใครที่เป็นเมืองก็มาแจ้งได้กรอกข้อมูลนะผมทำแบบสอบถามนะผมที่จะส่งไปทาง Gmail ก็ ผมก็เป็นผู้เสียหายผมความเสียหายต่อก็คือผมเสียหายทรัพย์สินเป็นมูลค่าเป็นราคาบาทนะผม ก็สำหรับที่ผมผมบอกผมเสีย เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะผม จุดศูนย์หนึ่งนะผมของผม ส่วนสี่ผู้กระทำผิดนะผม ก็ส่วน ห้าจุดหนึ่ง จะเป็นผู้แจ้งพักอาศัยอยู่ที่ใดนะผม ก็จะเป็นที่หมู่บ้านผมนะผม เดี๋ยวผมจะ พิมพ์ไปแล้วกัน แต่ผมยังไม่พิมพ์นะผม พื้นที่ที่มีการกระทำผิดเราก็ไม่ต้องไปกรอกนะผม ห้าจุดสี่ พื้นที่มีการแจ้งความแจ้งความร้องทุกข์พบสน.ก็ กรอกสน.ที่เราไปแจ้งนะผม อย่างของผมคือสภ.สภ.บางปูเงี้ยที่ใกล้บ้านผมก็แจ้งไป นี่ผมก็ติ๊กไปความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีผมก็หลอกลวงนะผม ผมก็จะมีภาพ สลิปเงินโอนนะผม ภาพสนทนาผมไม่มีนะผม อ่า มีสื่อภาพด้วยผมไปเอาก๊อปคลิปมาจากทางเน็ตนะผม พวกวัวครับที่เราจะมี ชื่อผู้แจ้งก็แจ้งของเรานะผม หมายเลขบัตรประชาชนของเรา เบอร์โทรของเรา การติดต่อทางอีเมลของเรา ไลน์ก็ตามนี้ Facebook นะผม ที่อยู่ของผู้แจ้งนะผม ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวผมขอไม่ขออนุญาตยังไม่กรอกนะผม เพราะว่าไม่สามารถกรอกได้ แล้วก็ไม่อยากเซ็นเซอร์เยอะนะครับ พฤติการโดยย่อพอใจว่าได้เกิดอะไรขึ้น ใครทำผิดที่ไหนอย่างไร ก็อธิบายไปนะผม ประมาณนี้ประมาณนี้ สิบห้า ก็ของผมเป็นกสิกรไทยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเลขที่บัญชีของของท่านนะผม ชื่อบัญชีของท่านนะผม บัญชีผู้รับโอนนะผม ธนาคารผู้กระทำผิดนะผม จริงๆผมได้เลขผู้เลขธนาคารมานะผม แต่ผมมันเป็นพร้อมเพย์นะผม เดี๋ยวผมจะแจ้ง ก็ เราก็ค่อยบอกเขาเป็นพร้อมเพย์ ท่านสะดวก นี่นะผมข้อยี่สิบเอ็ดนะผม มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำได้ที่ไหนก็ เอาที่ใกล้ใกล้เราที่สุดนะผมก็ อย่างผมอยู่สมุทรปราการผมก็เมืองทองธานีนะผมก็ ที่ใกล้สุดก็น่าจะเป็นที่นี่นะผม ก็ประมาณนี้นะผม แล้วก็กดส่งไปนะผม อันนี้ก็คือยังส่งไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่เสร็จ ก็คือก็คือกรอกแบบฟอร์มอะไรพวกเนี้ยให้เสร็จนะผม ก็คือเป็นอันจบแหละ ก็เดี๋ยวผมจะดึงเข้ามาอยู่ในกลุ่มกลุ่มฟาร์มวัวนะผม มันเป็นมันเป็นชื่อลิงก์นะผม ก็เข้ามากรอกแล้วก็ขอคนที่แจ้งความจริงๆแล้ว แล้วก็ขอคนที่สามารถเข้าไปร้องเรียนกับทาง ดี เอส ไอ ได้ผมขอคนที่ว่าสะดวกมีเวลานะครับผมก็มารวบรวมเป็นผู้ผู้เสียหายเพื่อแจ้งความร้องทุกข์เถอะครับดีกว่าไม่ทำอะไร เงินมากเงินน้อยอาจจะสละเวลานิดๆหน่อยๆของท่านได้นะผมเพื่อเราจะไม่รู้สึกเจ็บใจไปแบบเหี้ย ผมเสียตังค์ไปเปล่าๆฟรีๆโดยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเขาได้ตังค์ผมโดยที่ผมไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ก็คือก็มากรอกแบบสอบถามได้ครับผมสำหรับใครอาจจะไม่ได้แจ้งก็จะมีเหมือนแบบที่ผมบอกว่าเป็นสำหรับ พลเมืองดีอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูอย่างตรงที่ผมผมบอกข้างต้นไป นะ ไหนนะ เดี๋ยวไม่ดูนะครับนี่สถานภาพผู้แจ้งเป็นพลเมืองดีแจ้งก็ได้ครับผม มาแจ้งความกันก็คือขอให้ช่วยหน่อยผมดันให้เรื่องนี้มันดังและออกข่าวไปเพื่อจะได้เงินคืนหรือให้มันมีมาตรการทำอะไรมากกว่านี้มากกว่าการอายัดบัญชีธนาคารของ คนที่เราโอนไปผมก็ประมาณนี้ผมสามารถช่วยพวกท่านแล้วก็ ดึงเข้ากลุ่มอะไรประมาณนี้ได้เท่านี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กรอกแบบฟอร์มไปนะผมใต้ใต้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ยังไงก็ขอช่วยกด Subscribe ด้วยนะผมติดตามหรือช่วยคอมเมนต์ก็ได้ไม่ติดตามไม่เป็นไรผมขอช่วยคอมเมนต์เป็นหูเป็นตาหรือช่วยเพื่อเม้นอะไรที่เป็นประโยชน์แก่คนที่เข้ามาดูคลิปให้ผมหน่อยช่วยกันถ้าผมพูดผิดอะไรประการใดผมต้องขอ ประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยผมอาจจะพูดตะกุกตะกะอาจจะไม่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะผมยังไม่ได้ชำนาญในการทำ YouTube ผม โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ถ้ายังไงแอดเฟซผมมาได้ผมกันพงษ์เดชขุนทดนะผมถ้าเป็นผู้เสียหายแล้วไปแจ้งความมานะผม เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มผู้เสียหายนะครับ ก็คือมีมีแล้วนะผมก็เดี๋ยวผมเพิ่มให้นะ ก็ยังไงก็ ขอขอขอคนที่แจ้งความจริงๆนะผมก็ประมาณนี้นะผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ